นี่อาหารเช้าของเราค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไข่นะคะ เขาเรียกว่าอะไร ไข่ม้วนหรือไข่พับ เอ้อ ไม่ใช่ไข่ม้วน ไข่พับใช่ไหมคะ ที่ เขาจะแยกไข่แดงออกมานะคะ เห็นในเน็ตนะคะ แยกไข่แดงออกมาแล้วเอาไข่ขาวลงไปทอดก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่ไข่แดงลงไปแล้วก็พับไข่ลงมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า มันจะเหมือนที่เขาทำไหมนะคะ <laughs> เป็นช่วงทดลอง เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ มัน หน้าตาจะเป็นยังไง อืม นี่มันน่าจะสุกเกินไปเนาะ สุกเกินไปไหมคะ นี่แหละค่ะ เราทำสองฟองนะคะ มาดู อืม ก็ถือว่าโอเคนะ ใช้ได้อยู่นะ <laughs> ถือว่าใช้ได้อยู่นะ แต่ว่าไข่มันสุกมากไปนิดนึงแค่นั้นเองนะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยว รอบหน้า ทำใหม่นะคะ ลองใหม่ แต่สุกๆแบบนี้เราก็โอเคนะ ชอบค่ะ เดี๋ยวไปกินมื้อเช้ากันนะคะ
Yeah.